เรื่องราวของ Suzuki SV400 นักรบ V-twin สุดยูนิค ที่ใครๆเคยมองข้ามกลับกลายเป็นตำนานสุดคลาสสิก ย้อนไปในยุค 90 พูดถึงบิ๊กไบค์ 400cc จากญี่ปุ่น 4 ค่ายใหญ่ ใครๆ ก็ต้องนึกถึงเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง เสียงคำราม ก้องราวกับวงออร์เคสตรา ยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ทุกแบรนด์ต่างพุ่งเป้าไปที่ขุมกำลังแบบนี้ แต่ Suzuki กลับทำเรื่องเซอร์ไพรส์โดยการเปิดตัว SV400 และ SV400S ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ V-twin 90 องศา ในปี 1998 นับเป็นครั้งแรกของค่ายนี้เลยก็ว่าได้ ท่ามกลางกระแส4สูบเรียง การเลือกใช้เครื่องยนต์ 2 สูบของ Suzuki SV400 ในครั้งนั้นเลยทำให้หลายคนเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า จริงๆแล้ว Suzuki SV400 ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่เป็นเหมือนต้นแบบสำคัญของ SV400 โมเดลระดับโลกของ Suzuki เลยนะครับเพื่อนๆ SV400 มาพร้อมเครื่องยนต์ DOHC 400cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดพลังได้ถึง 53 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 4.2 กิโลกรัมเมตร ถือว่าโดดเด่นมากในคลาสเดียวกัน จนได้ฉายาว่าราชาแห่งแรงบิดของเครื่องยนต์ 2 สูบ V ในคลาส 400cc ดีไซน์เครื่องยนต์ V-twin และการจัดวางสุดยูนิค ทำให้รถคันนี้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจ พร้อมพละกำลังต่อเนื่องในรอบต่ำถึงรอบกลาง เหมาะสุดๆกับการออกตัวหลังเข้าโค้ง ที่พิเศษไปกว่านั้น SV400 ยังมาพร้อมเฟรม Tares ที่ผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ทำให้รถหนักแค่ 163 กิโลกรัมเท่านั้น ด้วยน้ำหนักเบาๆ บวกกับโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ทำให้ควบคุมรถได้อย่างคล่องแคล่ว ปราดเปรียว ดุดันเหมือน sport fighter แต่แปลกจริงๆ ที่ช่วงแรกๆ ที่เปิดตัว SV400 กลับไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ครับ อาจเป็นเพราะคนยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเครื่องยนต์แบบ V-twin นั่นเอง ส่วน SV400S มาพร้อมชุดแฟริงครึ่งตัว และแฮนด์บาร์แบบแยกส่วน ทำให้ดูต่างจากรถซูเปอร์ไบค์แต่ก็ยังไม่เชิงเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบ naked ทั่วไป ทำให้หลายคนงงไปตามๆกัน ส่วน SV400 รุ่นแฮนด์บาร์แบบแยกส่วน ก็ดูแปลกตาไม่แพ้กัน หลายคนมองข้าม SV400 ไปอย่างน่าเสียดาย โดยที่ยังไม่ทันได้สัมผัสสมรรถนะที่แท้จริงของมัน ซึ่งคนที่เคยสัมผัส ต่างพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่า SV400 ขับสนุก ควบคุมง่าย และอัตราเร่งสุดเร้าใจสุดๆ ถึงแม้ SV400 จะได้รับการปรับโฉม ให้ดูโมเดิร์นขึ้นในปี 2003 เช่น การติดตั้งดิสหน้าคู่ แต่ก็ยังไม่ปังเท่าที่ควร จนกระทั่ง Suzuki เปิดตัวซีรีส์ Gladius ในปี 2010 โดยนำเอาดีไซน์สไตล์ยุโรปมาใช้ SV650 เลยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในตลาดยุโรป โดยภาพลักษณ์ของรถสไตล์ sport bike ที่ดูเท่โฉบเฉี่ยว ต่อมาในปี 2016 Suzuki ก็ได้เปิดตัว SV650 โฉมใหม่ รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว และทรงพลังยิ่งขึ้น สามารถรีดพลังได้สูงสุดถึง 67.1 แรงม้า ก้าวข้ามขีดจำกัดของ SV400 รุ่นแรกไปอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบัน SV650 ได้พัฒนาเป็น SV650X ที่เน้นรูปทรงแบบเรโทรและ V-Strom รถมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก นับว่า Suzuki ประสบความสำเร็จในการพลิกโฉมวงการมอเตอร์ไซค์ที่ใครๆเคยมองข้าม ให้กลายเป็นโมเดลระดับตำนาน เช่นเดียวกับ SV400 ที่เคยถูกตลาดเข้าใจผิด แต่ในวันนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยสมรรถนะอันโดดเด่น สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ และรถรุ่นนี้ของ Suzuki ทีมคนบ้าทีม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ